สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดมินในวันที่ 4 พฤศจิกายนนะคะ วันนี้แอดมินก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปดูแนวทางการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนกันนะคะ ก่อนไปรับชมทางช่องก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดสุรินะคะ ซึ่งงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็ให้วิ่งที่หลัก 9 นะคะ ซึ่งก็มี 92 94 แล้วก็ 95 นะคะ ซึ่งแอดสุริก็ให้เข้า 2 ตัวล่างตรงๆนะคะ นั่นก็คือ 95 นะคะ ให้วิ่งที่หลัก 9 ก็ให้เข้า 95 ตรงๆนะคะคุณผู้ชม เราก็ไปต่อกันเลยค่ะ ไปต่องวดวันที่ 16 พฤศจิกายนกันต่อเลยนะคะ ซึ่งแอดสุริก็ให้วิ่งที่หลัก 1 นะคะ ซึ่งก็เป็นแนวทางเลขท้าย 2 ตัวบนล่างนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ 41 แล้วก็ 51 นะคะ ต่อด้วยตัวรอง 54 กับ 94 นะคะคุณผู้ชม ก็ตัวเลขไม่เยอะนะคะ แค่ 2 หลักนะคะคุณผู้ชม ก็จดเอาไว้ดูแคปเอาไว้ดูกันเลยนะคะ ใครมีสมุดปากกานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามนะคะ ก็แคปเอาไว้ดูกันเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านดูช่องถัดไปนะคะคุณผู้ชม ไปดูชุดต่อไปกันนะคะ ซึ่งก็เป็นแนวทางเลขท้าย 2 ตัวบนล่างเช่นกันนะคะ ซึ่งก็ย้อนหลังไป 2 งวดนะคะ งวดวันที่ 16 ตุลาคม ก็ให้ตัวเด่นที่หลัก 3 ตัวรองหลัก 9 นะคะ ซึ่งก็ให้เข้าเลขท้าย 2 ตัวล่าง 38 นะคะคุณผู้ชม แล้วก็มาต่อกันที่งวด 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็ให้ตัวเด่นที่หลัก 5 ตัวรองหลัก 6 ก็ให้ตัวเลขมา 54 57 แล้วก็ 59 นะคะ ก็ให้เข้า 59 95 2 ตัวล่างอีกเช่นกันนะคะ เราก็ไปดูต่อกันที่ 16 พฤศจิกายนกันต่อเลยนะคะ แนวทางเลขท้าย 2 ตัวบนล่างนะคะ ซึ่งก็ได้ให้ตัวเด่นที่หลัก 5 ตัวรองหลัก 6 นะคะ แนวทางก็ได้แก่ตัวเลข 36 38 39 41 47 และก็ 48 นะคะ ก็จดไว้ดูแคปเอาไว้ดูเลยนะคะ ให้เข้ามาแล้ว 2 งวดนะคะ ตามติดตามกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะ ไปดูชุดต่อไปกันนะคะ ซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดฟ้าใหม่นะคะ แอดมินก็เอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แอดมินก็ไม่แน่ใจว่าเป็นของจริงแท้ 100% หรือเปล่านะคะ แอดมินเอามาลงให้ดูกันอีกครั้งนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมา 1 พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งก็ให้แนวทางเลขท้าย 2 ตัวล่างเข้า 5995 นะคะ เราก็ไปดูต่อ กันที่ 16 พฤศจิกายนกันต่อเลยนะคะ ซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มแอดฟ้าใหม่งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน ซึ่งก็ได้ให้แนวทางชุด 3 ตัว ซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข 653 239 632 257 461 518 และก็ 371 นะคะ ต่อด้วยชุด 2 ตัวนะคะ 53 39 32 57 61 และก็ 18 นะคะ ชุดนี้เป็นชุดเต็มนะคะ ก็แคปเอาไว้ดูกันเลยนะคะ ไปต่อกันอีกหนึ่งแนวทางนะคะ ซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดฟ้าใหม่เช่นกันนะคะ แอดมินก็เอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ลงไปแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ก็เอามาลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ แนวทางวิ่งล่างรัฐบาลไทยนะคะ ให้วิ่งที่หลัก 4 ตัวเดียวนะคะ ชุด 2 ตัวก็คือ 04 แล้วก็ 34 นะคะ 2 ตัว 16 พฤศจิกายนนะคะ ก็เอามารวมกับชุดเต็มนะคะผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆนะคะคุณผู้ชม แอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีร่ำรวยมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ แอดมินก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า